ฟ้าหลังฝนพี่น้องจ้าฝนตกจ้าแล้วก็ ท้องฟ้าใสจางป้างพี่น้องเออแต่ว่าพูนมันลงไปทางบ้านจะตุ๋ยพูนพี่น้องบนทางนั้นละมืด อึมครึมอยู่นะจ้านี่ก็ยังทันได้เมื่อจ้า เป็ดเด้อจ้าเป็ดเด้อจ้าเป็ดไก่มีขายนะจ้าสนใจสั่งซื้อได้จากกิโลละ100 บาทนะคะ มีทั้งเป็ดมีทั้งไก่โอ้ยสอนตัวงามเลยพี่น้องโอ้ยอุ้ยลุยอีหลีอยู่มึงเนี่ยนะ นี่ตัวตุยๆเนาะ ก็เป็นมายืดอยู่บ่ กราบสวัสดีพี่น้องปองฝ่ายเบิร์ดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้สวัสดี นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับจ้ะเพราะว่าพ้นหากระตกเช้าวงหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยแลนโปกกันกองเพื่อนกับไปซี อยู่ทางนั้นก็อึกกระทึกดึกน้องจ้า ตอนนี้จะลงไป ให้นาเพิ่นพี่น้องจ้าลงไป เพิ่นว่าขุดลักหัวมาไว้อันเฮ็ดสวนเพิ่นสิปลูกผักปลูกหญ้าขายนะจ๊ะปีนี้เพิ่นจะทุกอย่างจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างครบจบณที่เดียวนะจ๊ะมีทั้งเป็ดทั้งไก่และก็หมูและก็สวนผักจ้ะ ตอนนี้ก็ ย่างลงไปพุ่นแล้วพี่น้องแต่ว่าข้าวเพิ่นก็บ่ทันได้สุกดอกพี่น้อง เนาะก็ยังเฮิงอยู่กับสีหน้าจ้ารุ่นเดียวกันกับของอาร์ตี้พี่น้อง โอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นประกาศยังเด้เนาะ มาพี่น้อง ฟ้าหลังฝนจ้าฝนตกอยู่ทางบ้านจิตุยนะแห้งลีลอพี่น้องเอ้ย ลงมาทางนี้ แจ้งจางปางนะคะ นี่คือกกมะม่วงตำนานนะคะ ตำนานกกมะม่วงนะจ๊ะ ลงทางลัด แต่พอสิมาเปิดเพลงยังต่อนี่พ่อใหญ่ อันนี้ก็คือของน้องสาวนะจ๊ะ หมดไปแล้ว ทางนั้นก็บ่มีแข้งมีขาบ่คือจะมานอนแหละ ก็คือนอนแหละทางนั้นนะ แล้วไปแล้วตัวหนึ่งอันตัวนี้พูดของไอซีพี่น้อง ตอนนี้ก็มางหัวจ้ะ ให้ใส่เซมนะ
มาใจดีจ้า
นะคะ
มาหมดเลย ครับสวัสดีจ้าอีกรอบพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้ายังบ่ทันได้เมื่อจ้า
อันนี้คือสิลงมาม่างหัวไว้จ้าขุดเอาลักสิขึ้นไว้ไปเฮ็ด หัวอยู่เทิง
เฮ็ดแต่ซองเนาะซองด้าน ตัวยาวกับตัวทางนี้เนาะ
จากคันเฮาบ่อยากเฮ็ดหลายทางเฮาก็สิลวดมัดให้มันนี่เลย
ซองด้าน จ้า
แน่งมาเลยนะ เพราะว่าเครื่อง
เอาแต่ลักมันนี่แหละเนาะพี่น้องเพื่อว่าเพื่อสิเอาสืบตารางเอา
เพราะว่าเครื่องปลูกในนี่นะมันใหญ่เลย
บ่จะเป็นต้องอ้อมรั้วเลยจ้าปลานี่ไม่ได้ปล่อยใช่ไหม
ไม่จ้ะ
ไม่ได้ปล่อยจ้าแต่ว่าบ่เคยแห้งจ้ะพี่น้องปีกายนี่แห้งอยู่บ่แห้งเนาะ
บ่
โอ้
แต่ว่าปีก่อนนะซุ่มเขานี่เขาเจ๊นี่เขาเอาลงอยู่หักแล้วได้กินปลาจักตัว
<laughs>
มันจักมันบ่อยู่เฮ้ย บ่แกนป่าบ่แกน
เนาะ เอาเบิ่งพี่น้องขุดกันเด้อ
แน่ เขาบ่ได้เอาแนวมาใส่ตะปู นางโอก
เห็นอยู่บ่พี่น้อง เราจะมาขุดหลักหัวนะจ๊ะตัวที่กล่าวบอกเลย เอาไม้ตัวนี้นะ
กระเทินมาน่ะกับบ่ได้อันนั้นเด้อพี่น้องใส่วี
จ้ากระเทยได้มาแหละเฮ้ยโอ้ยเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะพี่น้องคือมันไก่ รวมด้วยช่วยกันจากคนละไม้คนละมือนะคะส่วนข่าวเพื่อที่กายอยากก้มอยากอันนี้แล้วพี่น้อง
ของเธอยังบ่ทันได้ซ้ำนี่เด้อ
ยังบ่ซ้ำจ้า ยังไม่ซ้ำนะจ๊ะ
ยังมาใส่ตะปู
ยังบ่ซ้ำนี่บ่
ยังบ่ได้ซ้ำเฮ้ยยังบ่ทันพอเมา ยังไม่พอเมาเลย
สวัสดีเด้อพี่น้อง
จ้า
แป๊บหนึ่งก่อน
ระวังตะปูด้วยเฮ้ย
ก่อน เดี๋ยวลบคลิปก่อน
ตะปูนะคะ คนก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเนาะเพิ่นจะไปเฮ็ดลักอันหัวปลูกผักนะพี่น้องเมื่อนี้ปีนี้
ถ้
เพิ่นสิครบจบนะทีเดียวนะคะ
ามีนายพงนายพักก็มาเด้ออีน้อยมาหวานเด้อ
จ้า กสิมาขออยู่ขอกินน้ำมูกนี่แหละเจ้าของบ่ได้ปลูกก็จะมาขอหมูกินนี่แหละพี่น้อง ขายอยู่ดอกบ้านคึ้มเขาอันนี้อยู่ บ้านคึ้มเขามักซื้ออยู่ คือบ้านจันนะมีแต่ขอกันเฮ้ย
แม่นบ่
บ้านคึ้มนี่เขาเจ้าซื้ออยู่
โอ้ คือจะผ่าน
ได้ไปแล้วหนึ่งหลักจ้ะอันนี้ลากไม้อย่างด้วย
ฮะ
ไม้อย่างอันนี้นะ
ไม่กุ้ง
อันนี้หันได ก็ได้ปีเลยแต่ว่า
พอดีแหละ
ก็หลายปีเติบแล้ว
ถ้าสมมุติว่าเอาตัวนี้ออกจะได้มีทางย่างเนาะ
ฉันจกน้องก็หลายปี และอันนี้เฮาสิเอาก้อใช่ยังเลย
ไม่
ไม่บ่ ระวังนะตรงนี้มันมดคันนะเธอ
ก็ใช้ไม้เอา ไม้เป็นนะคะไม้เป็นนะมันจะไม่หัก
เธออย่าเพิ่งขุดนะตรงนี้เดี๋ยวฉันขุดเองเธอไม่มีเสียง มาหัวไปเฮ็ดหัวพี่น้อง
มาหัวเฮ็ดหัวพี่น้องมันจะบริวาเสียงบประมาณนะจ๊ะเพราะว่ามันจะบ่ได้ซื้อ
แป๊บหนึ่ง
บ่ได้
มันก็ลึกนะ
เลิกลีรอได้แล้วหนึ่งหลักนะคะ
ฉันถืออันนี้ลงมาเลย แต่ว่าคันมันถือแกนมันนะมันกะอันนั้นอยู่เว้ย
มันหยาบมันอัน
มันกะทนอยู่แล้วมันก็หลายปีเลย
ตัวนี้ปีกมันนี่เริ่มมันแล้วโอ้ยหมดบัดนี้นะ
เธออย่าไปนั่นเดี๋ยวฉันขุดตอนนั้นนะ
เธอบ่มีเกิดบุตรนะ
มันโอกหัก ตัวนี้มันต้องแซ่น้ำเลยหมดออกเบิด
500 บาทนี่ก็ประกาศ
500 บาทพี่น้องพี่บุญกฐินแล้วบุญกฐินเลยบุญยังนะ
กอง กฐินเฮ้ย
บุญกฐินพี่น้องจ้าวันที่24จ้า
เรามากินขอบคุณ
พายากินข้าวปุ้นมาเด้อจ้าพายบ่อยากกินก็ซื้อให้ก็ได้
เนาะ
ผู้ละ5ผู้ละ10 โลก็ได้
ปีนี้ในบ้านเจซีนะบุญก้อนหมูอีกแล้ว
บุญก้อนหมู่พี่น้องเอ้ย
ผู้ละ 10 โลผู้ละ5 โลผู้ละ2 โลแล้วแต่น้ำใจศรัทธา ของญาติโยม
ญาติโยมอีกบ่ มือนี่นะบุญอันปักซองบ่
ฮะ บุญหยัง
บุญนะ
กับ กฐินนี่ตะวะบ่
อ๋อ
โอ้เห็นป้าตูนเว้าอยู่ว่าสิไปแห่ไปแห่
มีแต่บุญ
มีแต่บุญแต่ชิน
บุญศีลแล้วก็กินแล้วก็ทาน
อุ้ยกบ ปีดีสิได้ก้นกบ
ปีดเฮาคิด
อยู่บอกพี่น้องมันคือยังบ่
เฮาคิดไว้เฮ
เนาะ
แห้งบ่อิหยังอยู่
าคิดไว้เฮาก็ม่วนแล้วได้ปีนี้นะ สิได้หานั่นน่ะหากบ
ไม่แห้งเลย
ไม่แห้งจ้า บ่ได้แห้งสักทีแนวอื่นแต่ว่า แต่ว่าคือเนาะ
บ่แม่น
มาหาเหยียบอยู่ในนี่
คิดว่ากะปิด
เออ ครบต้น
สิค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะเนาะ
มื้อเช้าก็มาขุดอีก คันว่าสิสั่งเขาก็จักสิสั่งนำไผ
รักอันโอ้ยเฮ้ยเนาะมันมีแต่ซื้อหลายกะเอาอันเก่านี่แหละไปนำ อันใดก็มีแต่เงินเงินหลายก็บ่ไหวเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
อันนี้เอาแช่น้ำก่อน
มีปวกบ่
บ่
มันหมด
หมดแดงไฟ ระวังเด้อเข้าแล้วบ่
ปู มีแต่กับปู
เจ้าเสียมาจากอัน
สอง
มาจากพี่น้องมาซอยแน่ มาซอยข้าวซอยนางแน่
มาเด้อพี่น้องเด้อพยากออกกำลังกายเด้อ
อาทิมาและกะบ่ทันให้มื้อได้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงแล้วจังมื้อ
จ้า จะผากทองมาอีกแล้ว โอ้หากินข้าวเงินหมู่นี่แหละพี่น้องเออมันจะบ่เปลืองเขาจะคอง
เอาไว้ขายบ่
เอาไปขายเขาจะคองนั่น
นั่น
แกงหน่อไม้เรือเฮาก็ยังอยู่
สิกินแกงหน่อไม้นั่นละ มาหาซอยหมู่พี่น้องเออก็คือแนวนี้แหละจ้ามันจะบ่รักคึดรักอายใจ
เอาคือว่านั้น
มาไปเฮือนหมู่ผัดบ่ได้คือข้าวกันสิ
เจ้าน่ะจ้ะ
แล้วก็มาหาซอยนั่นอีกเอาแล้วก็ได้กินน้ำ
จะใส่สูตรจุ่มข่อย
เพราะว่าอยากขุดไว้นี่ย้อนหยังพี่น้องบัดมันดินแห้งมันขุดยากเด้มันดินเหนียวนี่
เออ ตามมันซุ่มนี่คูดมันหลุดแล้ว แต่อ่าวยามได้กันขอแต่มันขึ้นมาแต่หน้าดินพี่น้องเอ้ย
ไม่กุ้งก็กุ้งเฮิงอยู่ได้นี่นะเนาะ คือว่าโอเคอยู่ได้นี่แต่เฮิงอยู่ได้นี่
เออไม่กุ้งกับแกนเนาะ
แก่นนะ
ปวกพวกกินมันโอเคอยู่
คล้ายแต่มันบ่มีปวกอะไรนี่นะ
ครอบครัวนางสีก็ยังบ่ทันได้ไปออกกองกับทินนโมเด้อพี่น้องเอ้ย
กฐินจ้าหุ่นก่อนบ้านก่อนเมือง เป็นยังคือเอาบุญดูแท้วตีหางอัน
หารายได้
หารายได้สมทบทุนจ้าพี่น้องจ้าเฮ็ดหัวเฮ็ดชวนเฮ็ดทางจ้า
ทางถนนคอนกรีตต่อไปจ้า
คอนกรีตนะคะถึงไม่ได้ลาดยางแล้วก็คอนกรีตเอา
สีลักผ่านไปแล้ว
จ้า
เอ๊ะได้น้ำหมักจับน้ำอีก
บ่หาแต่
นะคะจังมาหมก
บ่หาแต่ซื้อจ้านำจับแล้วก็เอาอันเก่านี่แหละ นี่ ยับมา
ตอนคุดเนี่ยฉันสวัสดิ์ฉันคุดผู้เดียวรักอ้อมน้องนี่นะ
อันนี้หันใด
ดินแข็งๆเอาตะกี้กระปุกมันยังน้อยนี่ดิ
อ้อมไว้เฮ็ดหยัง
ครูบาไก่ก็มี
บ่ออกพี่น้อง
มดกันนะเด้อเฮ้ย
หมดครบเก็บอยู่บ่หมด
มดเอ้ยตอดจ้าบ่ได้ครบจ้ามดลีน โอ้ มดลีนนะจ๊ะเธอสิมาฮัก ตอดแตดบ่มีนะคะ นะพี่น้องเอ้ย มา ให้สิมาซอยสินางกับมาเด้อ
ต้นมะม่วงที่ซุ่มนางถีบกันลงหันได้เลยนี่
สนาปสิว่าบ่เอิ้น
ใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
ตัวนี้นะ
ต้น
ใหญ่เลยเด้อ
พี่น้องจำได้บ่
นั้น ได้เอาออกคุณบอก คุณเนาะ
อืม
ที่ถีบกันลง
นี่ต้นนี้
ฮะ
ต้นนี้
ต้นนี้บ่
โอ้ยอยากลายตาเด้อ
ยามมันปีนก็ว่าเขาว่าได้มันบ่เป็นหมากมันบ่มันเป็นดอก ปกตินั่น
ปีนี้บ่ได้เป็นแล้วเฮ้ยแต่เก่านั้นยามเกี่ยวข้าวนี่ก็เป็นโดน
เออ โรคงานใด
อืม อืม
จักมันใช่ถอนบัดใดก็มีแต่บ่เห็น
อืม
เพราะเขาปวดนะเขาก็เอาสองกล่องสามกล่อง นะตะปูน่ะลงนี่หมดบ่เห็นละ
นั่นแหละ รถนั่นแหละ
เอาแต่ตัวเห็น
อืม ไม่เห็นก็ขอปล่อยผ่านแค่นั้น
อ้อไอ้บา
น้องตัวนี้กับป้าร้ายจะ หลอบก่อนนี่คันเอามาปล่อย เครื่องทางบ่ได้เฮ้ย
ไปยัง
ปะคอ
เออ
มันสิอยู่
ถามมันสิอยู่
ทำไมสิอยู่เนาะ แต่มันอยู่แค่นั้น
โอ้ยตกใจ
ให้เป็นอันนี้อีกก่อนพี่น้องเออมาซองเบิ่งขาวเพิ่นก่อนบาทหนึ่งพี่น้องจ๋า
แรงอยู่
มาดูเสีย
จ้ะ สังหรณ์เบิ่ง
เป็นยังไงคะทุกคน
ใจเขานอก
ข้าวเรา
ใจ
จะได้กี่กระสอบจ้าปีกายนี้ ก็ได้อยู่ปีนี้หวังว่าจะได้หลายๆนะพี่น้องแต่ว่านี่แหละคือเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แสเบิ่ง นี่แหละก็คือเนี่ยนี่แหละนี่เป็ดไก่ลงมานี่นั่น เป็ดไก่ลงมาแล้วก็จองจองจองกินแล้วก็เหลือแต่อันนี้แกกแซกอยู่นี่ เออ เนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเอาขี้หมูขี้ม้าลงมาใส่เนี่ยก็งามเลยพี่น้องอันนี้บ่ได้แม่นขาวดำแต่อย่างใดนะจ๊ะ อันนี้คือข้าวหวานเนาะ เพิ่นหว่านปีนี้ปีกายก็หว่านปีได้ก็มากแล้วก็หว่านจ้า ถึงว่าสวยนะจ๊ะทุกคนเนาะปีนี้หวังว่าสิบ่มีอีหางแตนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ข่าวเรางามงามพี่น้อง เบิ่ง เฮ็ดโอ้ยสวยมีแต่ลำใหญ่ๆ กำลังพอเหมาพี่น้องจ้า เห็นไหม เออ กำลังพอเมา เด้ พอดีขัวเฮ็ด เขาเหมา เนาะ อันนี้ก็คือลูกสาวของนางนะคะที่ออกลูกมาตะกี้นี้เอง ออกไปแล้วก็นอนที่ไซเลย โอ้สะอ่อนเด้พี่น้อง อันนี้นะมันคือแต่ทั้งเทิงเด้พี่น้อง แต่ว่าส่วนทางลุ่มปู๊นน่ะบ่อยากค่อยสวยปานใดพี่น้องเอ้ย เนาะ เพราะว่าหยังพุ่นกะใส่หยังกะใส่อยู่แต่ว่ามันเป็นน้ำดินคือว่านั่นแหละพี่น้อง ข้อยก็ยังนี่แหล้วเบิ่งแหน่ครับอันน้องสองน้องสาวเพิ่นน่ะตัดแล้วแล้วนี่ อันนี้คือพูดของน้องสาวที่ได้20กระสอบนั่นเองนะจ๊ะ อีงัวน้อยตัวนี้พี่น้อง ได้นม6เต้าเลยจ้ะอีหัวด่างหัวแป้วนี่6เต้าพี่น้องเอ้ย6เต้าจ้ะนม งัวนะคะพันนมของแท้ค่ะ ทางบ้านนาหวานนะยังตกอยู่พี่น้องบ้านแม่นางนะคะพูน ยังตกอยู่เนาะ พูนงน ว่าเลยนะพี่น้องเอ้ยพันยามนี่แหละ จ้า กระสวยก็ยังนะคะปีนี้ก็จะตัดทั้งตัดทั้งเกี่ยวนะพี่น้อง คันใส่คันมีอัดคันเอามูลมาแต่ทำอิฐนะเนาะเฮ้ย
บ่ตอนฝนเร่งๆอะมันว่าจังได
พอดี
มันยังบ่มีขี้หมูเด้
แต่ อันนี้ก็เพิ่นก็มาใส่น้ำอยู่พี่น้องเอ้ยก็งามได้ส่ำนี้ละจ้า
ถ้าใส่ขี้หมูได้ตอน
เนาะ
พอดีพอเลย นำการ เอาบุญเอาศีลเอาทาน
ตรงนี้ก่อน
มันสิเลือรอดทันอยู่บ่ล่ะ
มันคือดอกคักแท้
เอาจะเอาได้ มันก็มันไม่กุ้งเนาะมันไม่จิกว่า แต่มันก็
เอาหลายปีซำนี่แหละ
กระปูได้ใส่ไว้
ฮะ
กระปูเด้
เหียบ่ มัน เหียลงแถวนี้แหละ
เหียแล้วตัวนั้นสิเหยียบเลย
เหยียบดอก <sighs> พวกนี้ภูมิมันจึงตกแต่อยู่บ้านนาวาลีแล้วนะเฮ้ย ฝนน่ะ โพดโพ มักโมมักแตง ดึง ดึงแรงแรง แดงลึงลึง มีต้นอันนี้ฮะก็สิได้ตัดออกแล้วฮะก็สิทนทาง
อะไรตัวนี้ฮะนี่
เออเนาะพ่อก็เว้าได้ปีที่แล้วหันซ้ำนี่หันดอกเนาะ
เฮ้ยกดบ่ได้
หมากม่วงนะ
จ้า นะพี่น้องเอ้ย
หมากม่วงนั่น เป็นสองรอบมาว่าวันปีที่แล้วนะ
ปีนี้เป็นเยอะ
เนี่ยมันยังบ่มีหมากเลยปีนี้ บ่มีดอกเลย
มัน
จริงมันบ่แม่นทันฮอดยามมันหากปกติแล้วต้นนั่นน่ะมันเป็นน่ะเด้
แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นสองรอบนี่แหละ
มันบาปีเป็นที่ว่ามันเป็นสามเทื่อน่ะ ปีนี้คือสิ
หรือว่าหน้าหนาวบ่เนาะเข้ามามันอาจสิจ่อดอก
คันเดือนมันแท้ๆก็เดือน3อะเนาะ
เดือน3เป็น ได้พี่น้องเออ
ห้ามบักม่วง
พอดีเลยที่นั่นเฮ็ดหนทางเลยหม่อง
ประมาณหัวไว้
พอดีพ่อโหลดเลยเนาะ
พอดี ใครแต่ว่าเกี่ยวตัวนี้ก่อนเนาะ มันมีทางไปทั้งสองทางเลย ได้พี่น้องเอ้ย
จะทำหนทาง
ไม่ต้องเฮ็ดอีกมันล้มโลด
น่าจะบ่ยากขึ้นคันนาขึ้นหนอันนี้แล้วก็เติ้นมาเลย นะ พี่น้องเอ้ย ยังตกอยู่ทางพุ่นเบิ่งแล้วก็พี่น้องโงนเสาเงาอยู่
คันตกจึงตกอยู่หม่องเก่าอะดีได้สิบ่มันเปียกมันยอมได้เนาะเขา
ยังตก
ยังตกยังตกยังตกเฮ้ย
อยู่บ้านน้ำหวายได้ เนาะ มึงเนี่ยแห้งอะไร
ทางเฮาเนี่ยพาว่าแดดแจ้งแป้งมาล่ะ
บัดแท่งแถวเนี่ย
ก็จะมาพึ่งบึ้งอยู่พี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ยนะคะกะสิงัดแงะกันอยู่นี่ล่ะจ้า จังสิพากันขึ้นพี่น้องจะได้กะขอบมกขอบใจหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมช่องอาร์ตี้
กำลังใจให้ด้วยนะ
สว่างจ้า
จ้า
จ้า
เด้อจ้
พี่
สวัสดีเด้
าติดตามคลิปหน้ากัน
น้อง
อ
แล้วกันจากทีมงานนะพี่น้อง
ฝากเบิ่งฝากชม
ดี
สวัสดี
ซุมเฮา
ค่ะ
จ้า
ในเด้อ
จ้าฝากด้วยนะคะ